สวัสดีค่ะพี่น้อง หาเก็บแบล็คแบล็คเบอร์รี่ นำข้างทางเนาะค่ะพี่น้อง แบล็คเบอร์รี่ กำลังสุกดำปี้ๆอยู่ <laughs> พ่อใหญ่กินพร้อม
Sind schon lecker.
กินค่ะสดๆนะคะ อืมหวาน พูดน่ะพ่อใหญ่ เอาบ่ เห็นไหมคะ พอสิพี่น้อง อ่ะบ่เห็น อืมกำหนึ่งกินใส่ปากหมดพ่อใหญ่ อืม
Nimm alle.
น้องบ่ ซ้ำนี่แหละ มาแล้วพี่น้องกินค่ะ ว่า บ่บ่เอาหรอกอันนี้ แล้วเนี่ยโอเค อืมดังเถอะ เพียอีกอะพี่น้องเพีย อ่า มันเป็นน้ำแม่ค่ะ โอ้ อยู่ในป่าผุนเนาะอืม เนี่ย อืม ป้าก็มาเก็บให้เบิ่ง กินให้เบิ่งว่า อีอีมาเด้อกินนำกันพี่น้องอืม อืมเออนี่ เบิ่งพ่อใหญ่พ่อใหญ่ พ่อใหญ่ได้หลายๆกินได้เนาะค่ะแบล็คเบอร์รี่ป้าเพียพี่น้อง
Ja, essen alle.
บ่ โอเคค่ะ <laughs> ไทยให้เบิ่งแบล็คเบอร์รี่สวัสดีค่ะ